อันนี้ดี
อันนี้ดี ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน TENJO Sushi and Yakiniku Premium Buffet
อ่าต้องบอกว่าบุฟเฟ่ที่นี่นะครับเขาเลือกคัดสรรวัตถุดิบมาแบบว่าปังๆทั้งนั้นเลยมีหลายเมนูมากๆนะครับอ่ะ
ค่ะ อันนี้คืออะไรฉันเล็งไว้แล้ว กุ้งดองซีอิ๊ว
นี่ก็ต้องบอกว่าสายเนื้อไม่ควรพลาด
ฉันเนี่ยเลยใส่เนื้อเลยฉันชอบมาก นี่ฉันอยากกินอันนี้จ้าคารูบิอันนี้น่าทานมากๆ
ตัวนี้
ลายสวยงามมากนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น oyster blade อันนั้นก็จะเป็นลิ้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นวากิว
อ่ะ
ribeye
อ่าอยากมาฟินความอร่อยแบบนี้นะครับมีแพ็กเกจราคาให้เลือกถึงหกราคาเลย
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นกันที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับถึง
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
เลือกความพรีเมียมได้แบบตามใจชอบเลยครับ
ฟินจุกๆ แบบนี้นะคะ สามารถมาได้ที่ร้าน TENJO Sushi and Yakiniku Premium Buffet นะคะ อยู่ชั้น สี่ ICONSIAM ค่ะ ฟินจริงๆ ค่ะ อันนี้ด
ดี
ี